ฮะ จะตั้งรหัสอะไรของเธออะบิว
สุด
เอ้าสวัสดีบิว
สวัสดีเทน
ทำอะไรอ่ะ
วันนี้เราไปถ่ายบัตรประชาชนมาใหม่อ่ะแล้วว่าอำเภอนี้ถ่ายสวยมากเลยแล้วว่าเราจะเอาลง Facebook สักหน่อย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
บิวเธอตั้งรหัสอะไรอะ
รหัสนี้ไงจำง่ายดีออกเราเป็นคนลืมง่ายอ่ะ
เธอตั้งแบบนี้มันเสี่ยงกับการโดนแฮ็กมากเลยนะ
แต่ว่าแบบนี้มันจำง่ายนะ
การตั้งรหัสที่ถูกต้องแล้วก็ปลอดภัยเนี่ยควรจะเป็น รหัสที่ซับซ้อนหน่อยแล้วก็เดาได้ยากนะ
ทำไงดีอ่ะ
เอางี้หลักการตั้งง่ายๆ แค่ใช้ตัวพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็ก ใช้ตัวเลข มาผสมกันปุ๊บใช่ไหมหรือบางทีอาจจะใช้ตัวอักษรพิเศษมาแทน ตัวหนังสือบางตัวเช่น A อาจจะเปลี่ยนเป็น at sign ได้ อย่างเช่นคำว่า password ตรงตัว A อาจจะเปลี่ยนเป็นอีกตัวหนึ่ง
โอเค โอเคเราจะตั้งใหม่ดีกว่า รอบเนี้ยปลอดภัยชัวร์
ดีมาก เอ้าแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง อย่าเอาบัตรประชาชนไปลงโซเชียลเด็ดขาดเพราะว่าในนั้นเนี่ย มันมีแต่ข้อมูลส่วนตัวของเราเนี่ยเห็นไหม
โอเคงั้นเราไม่โพสแล้ว
และเพื่อความปลอดภัยที่มากขึ้นเราก็ควรจะตั้งรหัสผ่านเป็น2ชั้นหรือว่า OTP password เพื่อป้องกันความเป็นส่วนตัวของเราให้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ